วันนี้รายการของเรานะครับ กลับมาเอาใจคุณผู้ชมแล้วนะครับ โดยการตอบคำถามกับทางบ้านนะครับ ซึ่งมีคำถามมาใน inbox หนูอยากแว็กซ์ขนตรงนั้น มันเป็นยังไงบ้างนะคะ ต่างจากการใช้มีดโกนหรือเปล่า จะเจ็บมากหรือเปล่า และจะทำความสะอาดง่ายกว่าหรือเปล่าคะเรื่องของขนนะครับ ขอเกริ่นเพื่อภาพรวมก่อนว่าตกลงขนที่บริเวณอวัยวะเพศเนี่ยมีไว้ทำไม ตามธรรมชาติเราเนี่ยเราถือว่าการที่มีขนเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ ขนจะมีเอาไว้ป้องกันการเสียดสี เวลามีเพศสัมพันธ์นะครับ เช่น มีอะไรกัน2คน ต่างคนต่างมีขน เป็นการลดการเสียดสีกัน ถ้าเกิดไม่ทำอะไรเลย ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเป็นธรรมชาติ ยกเว้นว่าถ้ามีปัญหา เช่น เกิดการอักเสบของรูขุมขนบ่อยๆ อันนี้อาจจะทำก็คือการตัดออก มีปัญหา เช่น เกิดรังแคนะครับ หรือเกิดการติดเชื้ออื่นๆนะครับ เช่น ในกลุ่มของเชื้อโลน หรือว่าเหา หรือว่าหิดนะครับ ที่บริเวณของอวัยวะเพศ มีการคันๆบริเวณของ ตัวขนอวัยวะเพศอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีการรักษาแล้วก็กำจัดขนออก แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมต้องการทำนะครับ เช่นรู้สึกว่าอยากจะกำจัดเรื่องของกลิ่น รู้สึกว่าฉันพึงพอใจ ฉะนั้นถ้าต้องการทำเน้นเสมอนะครับว่าเพื่อความพึงพอใจของตัวเอง หรือเพื่อ esteem หรือความมั่นใจในตัวเองได้ แต่ถ้าเรื่องของประโยชน์ในเรื่องของการใช้งานนั้นเรื่องขนเนี่ยไม่มีผลอะไรนะครับ ก็มีแต่หนึ่ง การโกนในการใช้มีดโกน การทริมโดยการใช้กรรไกรค่อยๆตัดนะหรือว่าการเล็มขน หรือแว็กซ์ขนออกนะครับ ถ้าเกิดตัดสินใจแล้วทำทั้งสามอย่างเนี่ยถือว่าทำได้ไม่เป็นไรนะครับ สามารถทำได้ถ้าเกิดเราทำถูกวิธี ไปหาที่ร้านแว็กซ์ที่เขาเคยมีประสบการณ์ ในการแว็กซ์ขนที่อวัยวะเพศนะครับ ซึ่งบางทีเราเรียกว่า Brazilian wax เนี่ยเราก็ไม่ห้ามในการทำหรือถ้าจะใช้กรรไกรก็ต้องระมัดระวังเรื่องการบาดเจ็บนะครับ อย่างเช่นว่าบางครั้งเนี่ยเกิดพลาดได้นะครับ ตรงนั้นบริเวณที่เป็นเนื้อเยื่ออ่อนที่ค่อนข้างที่จะ sensitive ถ้ามีการบาดเจ็บเดี๋ยวเกิดการติดเชื้อได้นะครับ รวมทั้งอาจจะเกิดการเจ็บแผลระยะยาว นั้นต้องระมัดระวังให้ดี ข้อเสียของการ trim หรือว่าการตัดขนเนี่ยบางครั้งอาจจะมีขนอ่อนอยู่ทำให้เกิดการทิ่มแทงและการเจ็บนิดๆได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าบางคนชอบแบบไหนนะครับ เรื่องการรักษาความสะอาดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้แว็กซ์ขนออก หรือว่าการใช้มีดโกนออกจากที่ถามมาเนี่ยถือว่าการดูแลความสะอาดใกล้เคียงกันครับไม่แตกต่างนะครับเราก็ยังแนะนำให้เหมือนเดิมเป็นการใช้น้ำสบู่ทั่วไปแบบอ่อนๆล้างที่บริเวณปากช่องคลอดภายนอกนะครับเช้าเย็นตอนช่วงอาบน้ำแค่นั้นพอ ไม่ต้องสวนล้างน้ำสบู่หรือน้ำยาล้างเฉพาะที่เข้าไปในช่องคลอดนะครับเพราะการทำอย่างนั้นบ่อยๆเนี่ยจะทำให้เกิดการขาดความสมดุลของระบบนิเวศในช่องคลอด และเกิดปัญหาอื่นๆตามมา สรุปนะครับเน้นว่าขนคือเรื่องของธรรมชาติ ประโยชน์มีไว้ป้องกันการเสียดสี ระหว่างเพศสัมพันธ์ในระหว่างคู่ของเรานะครับ จะกำจัดออกหรือไม่กำจัดออกขึ้นกับความพึงพอใจนะครับ และเน้นว่าความพึงพอใจมีความหลากหลายด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมมีคำถามอะไรต่างๆ สามารถถาม inbox มาได้เลยนะครับ เราจะตอบให้อีกในครั้งถัดๆไป แล้วกลับมาพบกับผมใหม่อีกครั้งนะครับกับหมออติวุฒิ Sexologist ครับ สวัสดีครับ